โอ้ สวยสวยเสียงได้ช่วงวิ่งพอดีเลย อ่า หมดไปเยอะมากจำราคานะอ่าสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube นะคลิปนี้เดี๋ยว มันมี รถคันนึงแบบว่าหล่อมากนะครับเราเห็นตอนกลางคืนแบบไฟแกเจียมๆนะเป็นเพื่อนกันอยู่ใน TikTok นะครับผมก็ตามน้องแกมาสักพักแล้วแหละนะครับเรียกน้องแล้วกันหน้าอายุน่าจะอ่อนกว่าผมนะฮะแล้วก็เป็นเจ้า Hino สามสี่สี่ซีรีส์ห้าร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้นี่ จะพาไปชมคร่าวๆนะครับช่วงระหว่างรอรับซีลนะพอดีลมอ่าคอมล่มนะครับที่ท่า TCT แล้วก็เลยต่อแถวเจอน้องเขาอยู่ข้างหลังนะครับอ่า น้องเอกนะครับน้องเอกเมืองลิงนะครับน้องเอกลพบุรีเมืองลิงนั่นแหละเดี๋ยวผมเอา TikTok น้องเอกมาให้เพื่อนๆดูก่อนคร่าวๆถ้าใครจะติดตามนะหรือชอบเจ้าคันนี้ก็เข้าไปติดตามน้องเขาได้ใน TikTok นะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้า TikTok ไว้ให้นะครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปด้วย ไปรับชมกันเลย
ตอบแทนคอยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไล่เน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออายบ่รอคือจังณเดชน์
สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube นะวันนี้พามาอยู่กับเสี่ยเอกลพบุรีนะครับเราจะพามาดูเจ้าวิกเตอร์สามสี่สี่คันนี้เลย นี่ ก็รอเดี๋ยวพาดู รอบหนึ่งนะ แล้วค่อยมาถามเขาว่าเขาทำอะไรไปบ้างแต่ที่ที่เห็นเห็นก็คือจะมีสเกิร์ต มันมีไอ้ตัวนี้ด้วย ปิดซุ้มล้อ ดุมเหลืองแล้วก็อีโต้ครอบตัวเนี้ย ไอ้ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเขาจะบอกว่าอะไรที่สองเท้าเป็นกระจกแต่ของไทยก็จะ เป็นแผ่นมาปิดเนาะเขาก็จะมีที่จับมือเปิดเนี่ยครับเงาแต่บางฝุ่นเห็นเสี่ยเอกลพบุรีแกบอกว่าจะไปทำท้องช้าง มีโปรแกรมที่จะไปทำเป็นท้องช้างที่ ที่อะไรนะ อ่าปากช่อง ของแกจะประมาณนี้เลยโอ้พ่นสีล้อกระทะมาใหม่แน่เลย นี่ด้านท้ายของแกบางฝุ่นแกซื้อมาแถวสมุทรสาครนะครับแล้วแกก็ทำเอง สภาพก็จะประมาณนี้ ไฟท้ายโอ้ ไฟท้ายยังสวยเลยนะครับเป็นหางก้าง หางพนัสนะหางพนัส หางสีเหลือง เป็นหางพนัสนะครับเป็นสามเพลาเดี๋ยวไปดูบางฝุ่นท้ายโอ้ข้างหลังแกเป็นยาง แบบผ้าใบ นะเป็นยางแบบผ้าใบ อ่าดูบางฝุ่นท้ายหน่อย โอ้บางฝุ่นแกน่าจะถอยชนอะไรมาแล้ว ไม่ว่าแจ่มไฟท้ายแกได้อยู่ อ่าวันนี้เรามาต่อแถวรับตู้อ่าเราต่อแถวรับซีลที่ท่าปูนนะนี่ค่าเวลา จอดรับซีลรอต่อแถวกันเพียบเลยนะครับเพราะว่าระบบคอมล่ม ไฟท้ายแกนี่ได้เรื่องอยู่นะ สวยนะ อ่าก็จะเป็นหางสามเพลาแกก็ รักษารถค่อนข้างดีนะครับก็ดูยางยังเงาอยู่ไปเบียดอะไรมาเนี่ย อ่าไฟระบบไฟจัดเต็มนะคันนี้ถ้าเห็นกลางคืนอย่างสวยเลยนะ ตัวท้ายนี่ได้อยู่นะ บางฝุ่นนะแกซื้อแถวสมุทรสาครนะครับแล้วแกก็จะมาติดตั้งเองนะครับ เสียเอกนะครับวัยรุ่นลพบุรีเนาะวันนี้ก็มีโอกาสโอ้ท่อเขาไหม ท่อนี่อย่างเจ่มเลยนะ อ๋อมีพักอยู่นะ อ๋อมีพักอยู่ อืมเตด่วน เตด่วนใส่ซีเลนอย ของแกน่ะจะสังเกตง่ายๆเวลาผมเห็นรถแกก็จะมีธงสองอันเนี่ยมองข้างหน้าก็เห็นนะคอนโทรลด้วย รถเท่าแก่แต่เงินผมแต่งไงจ๊ะ พอมีสติกเกอร์ตรงนั้น สเกิร์ตนี่กี่นิ้วอะ
น่าจะห้าจุดห้าหรือเปล่า
ประมาณห้านิ้วเนาะแล้วท่อได้ทำอะไรไหมนอกจากหน้าตาอย่างนั้นมีข้างในมีเสียงไหม
ยิงตรงมาเลยครับ
ตีกลวยไหมอ๋อตรงเฉยๆเบิ้ลสักสองสามทีได้ไหม
ยิงตรง
อ่าไม่ได้ตีกลวยเหรอ อ๋อตีด้วยใช่ไหมอ๋อกระดังประมาณนี้โอ้สามสี่สี่ตีกลวยยากนะ
แต่ถ้าวิ่งดังกว่านี้เยอะเลยครับ
ดังกว่านี้สามสี่สี่ที่ลานลองทำแล้วมันไม่ดังหลายคันแล้ว
ผมไปดูคลิปพี่มา
ไอ้นั่นเขาทำสามหก
ใช่เลยแล้วก็เพิ่มตัวยาว
อ๋อมันมีในลานอ่ะมีสองคันที่พยายามทำแล้วมันไม่ดัง
เอาแบบเพิ่มยาวสักสิบเซนนะครับ
เอาทำแบบนั้นเลยแต่เพียงแต่ว่าเพิ่มมายาวสักสิบเซนอ๋อเดี๋ยวลองไปบอกดู มันใส่กันไม่ดังสามสี่สี่
โอ้ลั่นเลยครับเนี่ยถ้าวิ่งอ่ะ
อ๋อได้ แล้วก็ขากระจกของแกถ้าจะประมาณนี้ อันนี้ก็ของเราก็ต่อแถวอยู่นู่นนะ ก็รอรับซีลนะระบบล่มจะบอกว่าระบบล่มสเกิร์ตประมาณห้านิ้ว อืมแล้วของแกจะมีการเก็บสีพวกพวกชุดเลดนี่ซื้อใส่เองไหมหรือว่าเท่าแก่ซื้อให้
แต่งเองหมดเลยครับ
อ๋อใส่เองหมดเลยเดี๋ยวขยับเลยนะเดี๋ยวผมเดินตามใส่เองหมดเลยเป็น ใส่เองหมดเลยนะ เป็นชุดดาบอิโต้ตอนนี้รถแถวขยับแล้วนะครับผมให้แฟนผมขยับนะ ผมมายืนถ่ายคลิปรถเสียเอกลพบุรี ของแกก็จะเป็นดุม สีเหลืองเนาะเป็นต้นดุมตัวเหลืองชุดแต่งนะครับซื้อแต่งใส่เองหมดเลยนะก็ถือว่าแกนี่ รักรถสุดยอดเลยชุดงงชุดเงา แก้มอีโต้เนี่ยบางเนี่ยหมดเยอะนะเนี่ยตรงนี้ โอ้ สวยสวยเสียง ได้ช่วงวิ่งพอดีเลย เออ หมดไปเยอะมากจำราคาได้บ้างไหมเนี่ยอย่างเช่นอีโต้เนี่ยสงสัย
เอ้
เช่นเนี่ย
ไอ้นี่เหรอ
อ่า
เดี๋ยว ไอ้
เข้าข้าว
ไอ้แค่ไอ้นี่อย่างเดียวนะยังไม่รวมนั่น
อ๋อมันแยกกันอีกเหรอ
แย่ครับ อันนี้อยู่ประมาณ ประมาณสามพันนะครับคู่
คู่สามซื้อแถวไหนสมุทรสาคร
เอ พี ซี วาย ครับ
อ๋อ พี ซี วาย น่าจะถูกสุดแล้วแหละคู่ละสามพัน อ๋อและไอ้นี่เพิ่มมาอีกเท่าไหร่อ่ะ
อันนั้นคู่ละพันสอง
อ๋อและที่แคปอ่ะจำได้ไหม อันนี้คู่ละสามพันอันนี้คู่ละพันสอง ที่แคปนะพี่เอกจำไม่ได้แล้วที่แคปนานแล้ว
แล้ว
<laughs> แล้วก็มี
เท่าไหร่เนี่ย
อ่าแล้วก็มีซีซีตัวนี้ แต่ว่ากันชนกับสเกิร์ตสีมันคนละสีเลยนะทำเองใช่ไหม
เปลี่ยนครับ
ทำเองเหรอ
ปรับเพิ่งเปลี่ยนรีบ
อ๋อ เลยไม่นี่ ก็ ก็ขอบคุณพี่เอกนะครับก็ถามนิดๆหน่อยๆเสียเอกลพบุรีเนาะรถแกก็จะประมาณนี้สวยๆประมาณนี้เลยใครเจอก็สามารถทักทายได้นะ แกเนี่ยชอบสามช่านะเจอก็ติ๊กเกอร์ข้างข้างบนก็จะเป็นนาคนิมิตนะสังเกตง่ายๆแล้วก็จะมีดาวมีสเกิร์ต สามที่สี่เนี่ยหาที่ใส่สเกิร์ตนะน้อยคนที่จะใส่นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสุริยาพันทุกสวัสดีครับฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อยนะครับกับสามสี่สี่ตัวนี้ สามสี่สี่ป่ะวะ เออสามสี่สี่และ เอฟ เอ็ม หนึ่ง ที เจอกันคลิปหน้าสุริยาพันทุกสวัสดีครับ ฝากด้วยฝากโฆษณาด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีขอบคุณครับ โอเคเห็นอยู่เห็นอยู่
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ ไวไฟ มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังอเดชปฏิเสธอ้าย